ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ขอรับสู่เกม Minecraft นะครับ วันนี้จะพามาเล่นซีรีส์ใหม่นะครับ กับSkyWar ครับ part 1นะครับ ก็มาเล่นกับ แม็กปอเช่นะฮะก็เจแม็กบังเอิญนะฮะ มาไปเลยไปเลย
ทางไหนอ่ะ
มาตรงนี้ตรงนี้ โอเคเข้ามาแล้ว อยู่ตรงไหน เห็นกูไหม
ใช่กูเหรอนะ
เยอะ ก็มีมึงคนเดียวน่ะ ก็มาเล่น SkyWar กับคุณแม็กนะครับใน EP 1นะครับ มีกันแค่2คนนะครับ ไม่ต้องถามอะไรมาก
กูลงก่อนมึงเชื่อกูป่ะ
แล้วก็ลงไปข้างล่างใช่ปะ แล้วก็ไปเก็บของนะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ ก็ ไม่ต้องถามครับ มีเยอะพอสมควร แล้วของกูมีแค่นี้เองหรือ เฮ้ยอย่าเพิ่งตีกูนะเว้ย โอ้ย เสียงนี่ ก็เก็บของให้หมดโอ้ย มันเยอะกันเนี่ยฮะ เก็บเยอะเหรอ
หืม
อย่าเพิ่งตีกูนะเว้ย
อ่า
รำคาญเสียงนี้มากเลย
เก็บของรออยู่ เข้าไปนั่งในเครื่องบินแล้วกูออกมานอกเครื่องบินได้ไม่รู้แหละ ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเข้านั่งที่นั่งตัวเองด้วยนะครับ
สมเด็จพูดอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็เข้าไปในไอ้นี่ก่อนใช่ปะ ไม่มืดอย่างงี้วะ โอ้ กองทัพสหประชาชาติ ไฟกันเปล่าไฟกันเปล่า ฮะ
มึงอยู่ไหนอะ
กูพร้อมแล้วนะ
กูแพ้มึงไอ้สัตว์ไม่มีของแค่เลย วันนี้กูเป็นกัปตันเครื่องบินไอ้สัตว์
เอาเปล่าเปล่า พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วนะ
แน่จริงก็มากูอยู่ในเครื่องบิน
เดี๋ยวกูไป รออ้วแป๊บ
ทางออกอยู่ไหนวะเครื่องบิน
โอเคสัตว์เดี๋ยวกูไปหาเลย ไม่ต้องถามถึงสภาพสักคำครับระบุกเลย ครับท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงรบกวนนะครับก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจาก มีเสียงรบกวนภายนอก ค่อนข้างเยอะนะจ๊ะ ไปทำไมให้โง่
กูตั้งป้อมปราการอยู่ในนี้แล้วเว้ย กูคือผู้ชนะ
ทั้ง มาดีมาดีโว้ย อ้าวคุณแหลกอีก มาไอ้สัตว์
คิดว่ากลัวเหรอ
มึงมาดิโอมึงอย่าพูดอย่างนี้เลย มาดิมาดิโว้ยไอ้อยู่ไหนอะ
ผมอยู่ในเครื่องบิน
เดี๋ยวฉันหาของมาเพิ่มขี้เกียจขึ้นไปวะ
มึงอยู่ไหน
กูอยากมึงเห็นกูว่าน่ะเดินอยู่ข้างถนนน่ะ ทุงฟิงกระดิ่งแมวดี
รถเด้งมาเลยครับ
แต่เดี๋ยวกูขึ้นไปหา คลิปนี้ทำเพื่อความฮาครับมึงไม่ต้องมาด่ากูนะครับ โอ้ยของ
รถเด้งมา รถเด้งมาพวกมึงตายก่อนกูเอา กูอยู่อีกแล้วเลยกูชนะหรอ
ดูได้
หยามกูเหรอ
เนี่ย ตกเลย
เห็นเมื่อกี้นี้ก็มีคนเหมือนเสียงหมาตายมั้งครับ
นะก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงแม็กนะครับไอ้แม็กเพราะว่า ติดภารกิจกับเจ๊ยังอยู่ <laughs> ประจานแม่งเลย เนี่ย โอ้ย กูต่อยขึ้นไปเป็นรอบที่อะไรไม่รู้เนี่ย ครับเราเล่นเพื่อความเฮฮา
หาครึ่ง
ครับสำหรับ EP นี้ไม่เอาซีเรียสครับเอาฮาไว้ก่อน เนี่ยเนื้อดิบเนี่ยไม่รู้ทำไม
กูรู้ว่าผัดกะเพราอีก
ฮะ
เอาผัดกะเพรา
กูอยากได้มานานแล้วเนี่ยทำเนี่ย ศพที่แล้วก็พูดอย่างเงี้ยที่อยู่กับกูอะ
นี่เราก็ทำการต่อไปหาเขาเนาะ
มามึงมาเลยดีกว่าเฮียมึงอย่าได้พูด
เขามันกากนะครับมันต่อไม่เก่งเงี้ย
มาเลยมาเลย
มึงอยู่ไหนอะ
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
ตรงนี้ตรงไหน
รออยู่เนี่ย
นั่นนะ
เฮ้ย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  มึงมีได้ไงวะ ไอ้ใช่แม็ก
บังอาจตายซะไอ้บักชั่วเอาอยู่ กิว
โอ้ยเชี่ยแม็กมึงมีได้ไงอะ
อ้าวมันก็มันมีให้ไง
อยู่ตรงไหน
อยู่ในกล่องเลย
กล้องไหน
กล่องบนรถไฟกูเนี่ย
อย่าพึ่งมึงอย่าพึ่งเริ่มดิฮะไอ้เหี้ยของเต็มตัวกูหมดแล้วเนี่ย
กูทิ้งแล้ว กูไม่ใช้นะข้างหรอกมันยาวมันเกินไปเว้ย
เลือดกูลดแล้วฮะ
รถล่ะเวียบของมาให้
กูจะต่อยมึงอ่ะมันก็มันลดไอ้ห่า
ลองรู้เขาว่า
มาดิเร็ว
เห็นกูต่อไหมวะน่ะ
สวัสดีพวก
เฮ้ยเย้ย เกือบตายสัตว์เอ้ย
มาดิสัส
ไอ้สัตว์แป๊บพี่เหี้ยเอ้ย อีสัตว์บอกแป๊บนึงกูจะตายแล้ว ไม่ด่าอีกแค่เนี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แป๊บแป๊บอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น มึงหยุดสึกก่อน กูบอกให้มึงหยุดสึกก่อนไอ้สัตว์เอ้ย
โอเค ห้ามใช้อะไรปลากันนะเว้ย
จะสอนตกเลย
เฮ้ยถ้าใช้เยี่ยแม็กโกง
หยอกหยอกกูไม่มีอะไรแล้ว
ไอ้ท่ามาดิมาดิ
แล้วดาบกูไปไหนแล้ววะ
กูเก็บอยู่เนี่ย
เก็บของมึงเก็บไปได้ไงมึง
มาดิมาดิ พานี้อาจจะยาวนิดนึงนะท่านผู้ชมกูปัญญาอ่อนอยู่ แคปไว้ครับเป็นที่ระลึก
กูไม่มีอะไรที่จะต่อหามึงได้เลยมึงรู้ตัวไหมน่ะ
มึงต้องมีหินบ้างเลยฮะ
กูไม่ได้เก็บหินมาเลย
แล้วมึงไม่เก็บอ่ะ S S S เลยป่ะ มาดี
กูพยายามอยู่
เดี๋ยวดาวโดดกินให้เอาเพื่อเป็นการไม่เหยียดหยามเว้ย มืดแล้วไอ้แม็ก
มีมืดด้วยเหรอวะ โอ้ดาบไม้ประทัดดาบทอง ไอ้สัตว์เอ้ยจะตายหายไปแล้วด่ะ
โอ้ยโอ้ยเชี่ยแม็ก โอ้ยสู้เหรอ ใครชนะ
ไม่รู้
เอ้ยมึงชนะ โอ้ย
กูตกไง
กูแพ้ได้ไงวะเนี่ยฮะ
โอ้แพ้ดาบไม้กับผมชุดก็โหดกว่ากู
เอามาใหม่มาใหม่มาใหม่ มาใหม่
สามอ่ะกูอยู่สาม นี่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่สามเหมือนกัน โอ้ยโชคดีโชคดีเฮ้ยมันมีแล้วมันมีพวกมาด้วย แมตช์นี้เป็น
มึงเห็นกูป่ะ
เห็นมีอีกตัวหนึ่งเห็นป่ะอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ เห็นป่ะ
เฮ้ยมึงลงตรงไหนอ่ะไอ้ลงเกือบที่เดียวนี่ไงกูเห็นมึงละ
ช่วยกันช่วยกัน เห็นป่ะ เก็บให้หมด เฮ้ยมี snowball อยู่ ไว้ปาใส่มันนะเว้ย เฮ้ยเราเปลี่ยนมาสกายวอลมาเล่นแล้วฮะเอ๊ะ เขาเรียกอะไรไอวีจีไม่เล่นละ
นายบอกมึงจะเล่นไงสัสนายบอกมันนี้ไม่สนุก
นุกนุกนุก <laughs> นุกตรงที่ฆ่ากันอะแล้วกูแพ้ได้ไงวะเนี่ยแล้วจะลงไปไงเนี่ย
อ๋อไอ้สัส
อ๋อ ฉันฉลาดเกินไปแล้วนะ
ได้ดาบทองเว้ย
คุณไม่มีอาวุธหาเหวอะไรเลย
ก็สโนว์ไง
มีแค่ระเบิด
นั่นแหละอาวุธที่โหดที่สุดแล้วอันนี้
มีแค่ระเบิด
เวลา
เออไว้ปลา
ก็สโนว์บอลน่ะโหดที่สุดแล้ว
ใคร หึ
ฮะ
ใคร
ไม่รู้เว้ย
มึงก็หัดเก็บหินได้บ้างนะเว้ย ได้มึงคบกับยังมามึงยังไม่เคยเก็บหินจากยังที่ยังให้ไว้วันนั้นไว้เลย
ดาบทองอีกแล้ว เกาะละ
เฮ้ยมันมีทางเข้านี่หว่า
เพิ่งรู้เหรอ
อ้าวโอ้ยของ ก็คนไม่เคยเล่นเนาะ เฮ้ย สมาตอด
ไปก่อนไหนก่อนอ่ะ
แป๊บนึงเรากูก่อนเรากูออกไปก่อน กูยังเห็นตัวมึงอยู่เลย
เออไงกูยังไม่ได้ไปไหนไง
เดี๋ยวกูแหลก มึงรีบเหรอฮะ แล้วจะขึ้นไงวะเนี่ย โอ้ อุ้ยเกือบโดน เดี๋ยวกูไปหามึงมันอยู่ไหนอะ
ยังจะต่อไปหามึงอีก
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปเกาะเนี่ยที่เป็นเกาะถังใหญ่ๆเนี่ย
โห
อ้าวกูตกไอ้เชี่ยแม็ก
บายบายเพื่อนรัก
เฮ้ยมันเหี้ยเองว่ะ
มึงรออยู่ป่ะตอนนั้น
กูตกไปแล้วเดี๋ยวกูเข้าใหม่ เดี๋ยวไปรอหน้าล็อบบี้นะเว้ย แม่งเอ้ย ถ้าตก
กูชนะให้ดู
สวัสดีพวก สวัสดีเพื่อน เฮ้ย สวัสดี
กูเสียดายสโนว์บอลมากเลย
สวัสดีพวก
เดี๋ยวบอกก็
ทำไมวะ 20อ่ะ20ซีคอนเก็ต1สโนว์บอล เก็ตละ
รับรอบกูนั่นแหละ
เออ
กูเข้าไปละ
อยู่ไหน อยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อนี่ไงเร็วๆดิโอ้โหแม็กมึงช้าว่ะ ทำไมกูกดไม่ไปวะนิ้วกู มายังมา
อยู่ไหนอะ
เร็วเข้าอยู่ห้าเร็ว วิ่งเข้ามาเลย อยู่ไหน
หากัน อยู่เนี่ย
เห็นแล้วเห็นตัวมึงแล้วอยู่ตรงข้ามกูเลย โน่น
มึงอยู่ไกลใช่ปะ
อ๋อตก เล่นแบบขำๆครับโว้ย มึงพูดเสียงดังแบบกระหึ่มกระหึ่มแค่ท่านผู้ชมได้ฟังนี้ฮะ อยู่ไหนอีก 7
อยู่นี่
อย่างนั้นแหละ ควายมึงพูดไปอ๋อมันเป็นแมปไอ้นั่นนี่ว่ะ ไอ้ลุงไอ้นั่นอะที่มันอะไรวะ
ลุงที่มันเป็นบ้านลุงอ่ะ
แล้วไอ้นั่นเอาลูกโป่งขึ้นอะใช่ปะ
ใช่แล้ว
โอ้ยดาบทอง
มึงรู้เห็นเหรอ
มึงมีไหมสัตว์
มี
ไหน
นี่ เปิดประตูบ้านอยู่นี่
มารับกูได้เอาบ้านมารับกูได้
ชอบชอบ เป่าไม่มีอะไรเป่าไปวะ เหมือนแบบกูจะไม่บักเยอะ
เหมือนแมปกูจะโหลดอะ
เหมือนจะโหลดอะไรแต่ก็ไม่โหลดไอ้สัส ตอนนี้บ้านกูมีอยู่ครึ่งหลังอ่ะโอ้ยกูตาย
มึงมาช่วยกูด้วยนะเว้ยห้ามถ้ามึงฆ่าใครตีกันเป็นหมันเอา ป่ะ
ได้หมดเลย
ใครตีกันเป็นหมัน โอ้มึงไม่กล้าแม็กมึงกล้าเปล่า โอ้เยอะเลยของ
ในของเราเขาไม่เอามาเล่นกันหรอก
หึ
เฮียตก แม่งบักเว้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
หลุดเลย
เรากูน่ารับบี้อ่ะ งั้นก็เล่นเซิร์ฟอื่นเราก่อน
มึงออกมาเลย
แป๊บนึงกูลังได้ดิบได้ดีอยู่
มึงไม่ต้องมาดิบดีมึงออกมาเลย
เดี๋ยวเอาไปกูเล่นก่อน
มึงมอสนี่ของเยอะได้ไงน่ะ
เล่นอื่นรอก่อน
กูจะเล่นนี่เรากูเข้าไปแฟนไอ้ฝ่า
ฮะ
น้อยมากเลยจอร์ด
อ้าวกล่อง enchant แล้วก็
น้องเจนสปีดันโล
ผูกพัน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  เฮ้ยมันมีห้องเว้ยเฮ้ย
คุยโทรศัพท์ไฟฟ้า
ทิ้งกูใช่
ใช่ ตาก
ในศพเทก็พูดกับกูอย่างเงี้ย แต่ศพนั่นมันอยู่ไม่ได้นานเว้ย
ฮะ
แม่ง ตายก่อน มะเร็งแดก
เป็นไรวะมันเองเนี่ย
มันอยู่บ้านหลังนู้นเว้ยกูต่อไปหาแม่งเลย
โอ้นี่แบบแข็งมากอะ ไม่ขี่รถไฟไปวะ ลูกโป่งอะมาใส่ตัวมึงนี่ แล้วก็ลอยไป ไปสู่ขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา ฝันไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ มันจะใกล้จะไกล สุดขอบ
โอ้ย ดึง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 
โห
กูไปเอาของไอ้เหี้ยนี่มาอุ้ยมีลาวาด้วยกูสบายแล้วกู
ทำไม
ก็
สับไอเทมสับอีกอะ
เอาลาวาเทใส่เขาไง
เหมือนกูเลย
คิดเหมือนกูป่ะ
ของมันก็หายเลยนะเว้ยเพราะมันโดนลาวา
เอาเสร็จกูอะจริง อ๋อยังไงอะ มีใครอยู่บ้านหลังไหนบ้างเดี๋ยวกูไป เดี๋ยวไปหา บ้านหลังไหนอะ โอ้ยนู่นหลังนู้นหลังนู้น ไม่ต้องหนีกูไปไกลเฮียกูไม่ทำอะไรมึงหรอกไอ้เฮียนี่ก็เดินกระตุกกระตุกอีก ครับอยู่บ้านหลังไหนกันโอ้ยมันต่อไปหลังนู้นเลยเฮ้ย ทำไมมึงเป็นเดอะฮักวะเนี่ย
สบายสบาย
ไอ้เชี่ยกูตกโอ้ย กูก็ตกอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็สำหรับวันนี้ไม่มีแล้วมากครับขอตัวลาไปก่อนนะครับโอเคบาย